ทำยังไงถึงจะเข้าเซเว่นได้ ยากไหมพี่ก็อยากจะแนะนำ SME ทั่วไปว่าหนึ่งคุณต้องมีความมุ่งมั่นก่อนว่าคุณภาพสินค้าคุณต้องคงได้สำคัญที่สุดคือเรื่องการประกันคุณภาพ จริงๆเรามาจากเบเกอรี่ห้องแถวนะครับเบเกอรี่ห้องแถวเริ่มจาก4ห้องห้องแถวที่บนถนนตากสินเริ่มผลิตขนมเลยก็ตั้งแต่ตอนปี 2515 ประมาณ 12 ปีที่แล้ว จากเดิมใช้ร้านชื่อสยามรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ทำทั้งขนมเค้กขนมไข่ขนมปัง แต่ main หลักๆก็คือจะเป็นเค้กโบราณ เราจะดำรงไว้ซึ่งความวินเทจดีกว่าวินเทจที่เป็นแบบชุมชนของคนจีนอากงที่มาจากเมืองจีนง่ายๆเสือผืนหมอนใบมา แล้วก็จะมีญาติพี่น้องขายข้าวโกปีด้วย แล้วก็ขนมไข่ขายสมัยก่อนขนมไข่เนี่ยชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ขายเป็นไข่เหมือนขนมไข่โบราณ ใส่โหลแล้วก็ขายแล้วก็กินโกปีไปแล้วกินขนมไข่ก็ถูกพัฒนามาเป็นเค้กกล่องสมัยก่อนจะเป็นเค้กชิ้นละบาท 2 บาท 3 บาทเรื่อยๆพัฒนาก็ไปตามราคาวัตถุดิบ ง่ายๆว่าถูกทีม merchandise ของเนี่ย pick up ขึ้นมาว่าเฮ้ยเอาใช้แบรนด์ปังสยาม เหมือนตอนนั้นเราเริ่มทำแบรนด์แล้วก็ใช้แบรนด์ปังสยาม แล้วก็เอาเค้กโบราณเนี่ยซึ่งเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเหมือนกับเป็นสินค้า ชิ้นแรกด้วยดีกว่า เป็นสินค้า product แรกที่สร้างชื่อให้กับสยามรุ่งเรือง เมื่อปี 2544 เราย้ายฐานผลิตมาอยู่ที่สมุทรสาคร ก็ได้โอกาสเปิดร้านแรก เปิดร้านของปังสยามจนทำเป็นปังสยาม สไตล์เป็นนมแอนคาเฟ่นะครับ ก็มีขายโกปีมีขายเครื่องดื่ม กาแฟชาโบราณ มีขายติ่มซำมีขายซาลาเปา มีขายโจ๊ก มีขายไข่กระทะอะไร นั่นคือเป็นที่มาพอได้มาจอยกับทีมเซเว่นทีมเซเว่นก็ได้คุยกันว่าโอเค อยากเอาแบรนด์มาลงได้ไหม ถือว่าเป็นการ synergy ไปด้วยกันนะครับ ก็แบรนด์ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น ผ่านทางเซเว่นด้วย แล้วก็ผ่านทางช่องทางของร้านสาขาของเราเองด้วย เค้กโบราณตัวนี้เมื่อก่อนบรรจุ 12 ชิ้น ขายตามโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งเด็กๆทานได้แล้วตอนพักตอนเลิกเรียนก็มาทานอยู่แล้ว ประกอบกับเราทำเข้าเซเว่นเนี่ยเราต้องพัฒนา develop สินค้าเพื่อไม่ให้ อย่างเช่นเนี้ยเค้กต้องไม่พลิกไม่คว่ำเพราะไม่งั้นมันจะเกิดเขย่าก็ไม่ล้มนะครับ ปีนี้ก็เริ่มเข้าสู่ TikTok บ้างแล้ว แล้วก็มีการขยายสาขานะครับ จากเดิมส่วนใหญ่จะเป็นห้างตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ปีนี้เราเริ่มได้ในโรงพยาบาล ซึ่งจะเป็น kiosk นะครับ ก็จะมีขายเครื่องดื่ม เราจะใช้โกปีสูตรจากตั้งแต่อากูอายีอาเตียเนี่ยฮะก็คือสูตรจากโบราณมาเหมือนกันแล้วก็มาขาย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับ แล้วก็นำโกปีเนี่ยขายในส่วนของพื้นที่ห้างด้วย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับผมก็คือขายเป็นคู่กันกับระหว่างโกปีปังสยามกับขนมเบเกอรี่ของปังสยาม ขยับสาขาไปเรื่อยๆ ปีนี้ก็น่าจะปิดที่ 35 36 สาขา กว่าจะได้เข้าเซเว่นนะครับ ก็คงต้องมีการพัฒนาสูงเยอะ ทั้งเรื่อง packaging ทั้งเรื่องของตัว Product นะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถเข้าไปบน shelf ของเซเว่นได้เลย ถ้าเราไม่สามารถควบคุมคุณภาพในการผลิตนะครับ อันนี้คือข้อสำคัญที่ถ้ามีคนมาถามพี่ทุกครั้งว่าทำยังไงถึงจะเข้าเซเว่นได้ ยากไหมพี่ก็อยากจะแนะนำ SME ทั่วไปว่าหนึ่งคุณต้องมีความมุ่งมั่นก่อนว่าคุณภาพสินค้าคุณต้องคงได้ เหมือนเดิม คงได้เหมือนกับลูกค้าไปหยิบออกจากหน้าโรงงานหน้าร้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตรงนั้นได้คือ ซึ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องการประกันคุณภาพ การดูแลเรื่องคุณภาพในการผลิตนะครับ เราต้องทำ ระบบการผลิตให้เป็นระบบที่ได้การรับการยอมรับจากสากล เช่น อย่างขั้นต่ำเลยคือ GMP GHP GMP เดี๋ยวนี้ปรับเป็น GHP HACCP นะครับ แล้วก็ระบบ Food Safety ต่างๆ เราถึงจะสามารถตอบ ไม่ว่าจะมีcomplain อะไรจากลูกค้า เราก็สามารถ back กลับตอบกลับกับลูกค้าได้อย่างภาคภูมิใจดีกว่าว่าขนมเราคือเราได้มาตรฐานนะอะไร เรื่องที่สองคือความคิดในการพัฒนา Product develop สินค้าต่างๆ ให้ตรงใจลูกค้า ทั่วไปเลย target ของเซเว่นลูกค้าเซเว่นก็คือประชาชนทั่วไป คนทำงานเด็กนักเรียนนักศึกษาจนถึงผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ มีทุกระดับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดว่า เราจะพัฒนาสินค้ายังไงให้ตรงใจลูกค้าผู้บริโภคที่จะหยิบสินค้าจาก shelf เซเว่น คุณเดาใจเขาถูกไหมคุณอ่านใจเขาถูกไหมคุณภาพสินค้าคุณได้ไหม เป้าปีแรกที่ทำเลยก็หลัก10 ล้าน พอมาปีที่สองก็ขึ้น100 ล้าน ปีที่สามถัดมาได้ถ้าพี่จำไม่ผิดคือได้เป็นประมาณ160 170ขึ้น60-70%ปีถัดมาก็เป็น200กว่า ปีนี้คือเป้าก็เกือบ300เนี่ยก็ต้อง สู้กันต่อไป เราก็จะพัฒนาสินค้าตามลายผลิตที่เรามี ซึ่งในลายผลิตของเราที่เราย้ายฐานผลิตไปอยู่ที่สมุทรสาครบนพื้นที่ประมาณ 20 กว่าไร่เนี่ย เรามีเครื่องจักรในการช่วยพัฒนาอย่างเช่นลายในการในเค้กอย่างเงี้ยเครื่องหั่นที่เป็นอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเราใช้เครื่องหั่นอัตโนมัติหมดนะครับ แล้วก็แต่เรื่องของตัวการแต่งหน้าเค้กเนี่ยก็ยังเป็นแบบมือคนอยู่ แต่เข้าสู่ระบบการจัดการแบบอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องมาตรฐานเราก็จะพัฒนาตามในลายผลิตที่เราถนัดเค้กเอยขนมไข่คุกกี้ ขนมปัง แล้วก็ เป็นพวก soft cake ตอนนี้ตอนหลังนี่คือจะเป็นพัฒนาจะเป็นพวก soft cake มากซึ่งพี่ว่าได้รับความนิยมมากในต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลีก็เน้นเป็นตัวนี้ครับ